ดีครับช่างอ้อน
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ทรงอะไรครับเนี่ยที่น้องๆเขาตัด
อันนี้เป็นทรง ที่เขาจะตัดเปิดข้างหลังรองทรงต่ำข้างบนออกนิดนึง
โอเค
ดูวิธีตัดจับเวลาเอาเองนะครับ
จับเวลาเองครับใช้เวลากี่นาทีครับว่า
ประมาณยี่สิบหรือสิบห้านี่แหละ
สิบห้านาทีก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ
ครับสิบห้าสิบห้านาทีก็โอเคแล้ว
โอเคนี่ไม่รวมกันใช่ไหมไม่รวมกันนะ
ไม่ไม่ไม่รวมกันกันไม่เอา
กันไม่เอานะ
อันนี้ทรงชื่อทรงเอามาดูทั้งหน้าด้วยก็ได้อ่ะปึ๊บ
กันบดสอนบ่อย อ่าดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้า
ทรงนี้ยังไม่ตัด
ครับ
ทรงที่ตัดเขาสั่งบอกว่าเปิดข้างหลังรองทรงต่ำ
ครับ
ดูวิธีตัดนะครับปื๊ด เนี่ยหาอย่างนี้ปื๊ด ปื๊ดใช้ใช้ใช้หวีรองเบอร์สองนะครับ
ปกติจะต้องใช้หวีรองนะ
อ่าใช้หวีรอง
แต่อันนี้เราใช้เบอร์สองวางเลยเนาะ
ใช้เบอร์สองวางเลย
อ่าเบอร์สองวางเลยเนาะ
อ่าเบอร์สองแล้วสลับด้วยสลับด้วยเบอร์หนึ่ง
ครับ ครับถ้าคนชำนาญแล้วก็ตัดแบบช่างอ้อนได้นะครับ
อ่า ครับถ้ายังไม่ชำนาญก็ต้องเอาหวีรอง
คนไม่ชำนาญก็ค่อยๆ เอาหวีรองด้วยนะครับ
ให้ผู้มาใช้บริการนั่งตรงๆผู้มาใช้บริการไม่ต้องถามชื่อหัวมันหรอกเพราะมันจะเป็นใครก็ช่างมัน
ครับ อ่าใช่
เออเราก็ว่ากันอย่างนั้นความไปเลาะ
ครับเราก็ตัดไปตามหน้าที่
บ้านนอกอืม เอามาดูทางนี้เบอร์สอง
ดูด้านนี้นะครับเบอร์สองอ่าเบอร์สอง
คือ เปิดข้างเขาทำอย่างนี้
นี่ทรงนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมครับนี่
เทคนิคโรงเรียนเทคนิคโรงเรียนเทคนิคเขาเรียนเทคนิค
อ๋อเทคนิคเทคนิคนะครับเรียนเทคนิคต้องตัดแบบนี้
ใช้เบอร์เบอร์เบอร์สองเก็บข้างบน
อ๋อใช้เบอร์สองก็เหมือนซอยนะผมว่าเหมือนซอย
แล้วแล้วเราก็เอาแล้วเราก็เอาเบอร์หนึ่งเก็บข้างนิดนึงอย่างนี้นะฮะนี่เบอร์หนึ่ง
อ๋อเบอร์หนึ่งเก็บล่างนะครับ
เก็บล่างอย่างนี้ไม่ใช้เวลาไม่กี่จากเบอร์สองเสร็จสลับด้วยเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเก็บล่าง เบอร์หนึ่งนะครับอันนี้เบอร์หนึ่ง
ปืด
โอเค
ปืด
ต้องใช้เบอร์สองก่อนนะครับ
ครับใช้เบอร์สองเพื่อความแม่นยำ
เพื่อความแม่นยำ โอ้สวยงามมากครับสวยงาม
แล้วก็สลับด้วยเบอร์หนึ่ง อย่างนี้นะครับเราเอาไปใช้ได้เพราะว่า
ครับ
ช่างอ้อนไม่เสียดายวิชาแล้วก็ให้คนเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆครับ
ครับ ครับ สอนสอนนะครับสอนทุกขั้นตอนเลยละเอียดมากเลยครับผม
ง่ายเลยครับทรงนี้นะครับนี่ใช้เวลาจับเวลาเอาเอง
เปิดข้างนะครับผมเปิดข้าง
เปิดข้างหลังรองทรงต่ำ
หลังรองทรงต่ำนะครับ
ครับเพราะว่าด้านหลังเขาจะเอาไว้ยาวบ้างบางคนก็เอาไว้ลากไส้
อ่า ใช่
บางคนก็เอาไว้ลากไส้
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บเสร็จแล้วด้านข้างทีนี้เราก็หันมาดูข้างนี้
ด้านข้างเสร็จแล้วครับอ่าดูด้านนี้นะครับ
ปึ๊บนี่ดูนะฮะนี่แล้วก็เบอร์หนึ่งเก็บเหมือนเดิมปึ๊ด
อืม ครับ อันนี้งานศิลปะนะครับก็จะตัดต้องเท่ากันนะครับผม
ถ้าต้องเท่ากันเพราะใช้เบอร์ แล้วก็บังๆข้างบนไว้นิดนึงไม่ให้มันลงมาปนกับข้างล่าง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ปึ๊บ
ต้องบังข้างบนด้วย
เพราะว่าช่างอ้อนนี่เอกลักษณ์คือถอดเสื้อตัด
ครับ
ถึงจะได้เร็ว
นี่คือของจริงเลยช่างอ้อนจริงเลยนะครับผม
ของจริง ครับถ้าใส่เสื้อตัดไม่ได้มันร้อนงุนงิดรำคาญ
ครับ
อยากจะอยากจะ
คันนะ
ทำอย่างอื่นมากกว่าตอนที่ใส่เสื้อ
ครับ ก็หาซีมามาทาดิใช่ไหม
เอออย่างนั้นมันคือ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 
หาซีมามาทา
คือ
ครับ
มันคืออยู่อันนั้นมันคัน
มันคันน่ะนะ
มันคันหลัง
ตัดไปทาซีมาไป <laughs> จะได้คัน
เออ อันนั้นมันคันมันคันอยู่ไม่ถึง
ครับแฟนคลับหัวเราะเลยครับนี่ครับแฟนคลับ ครับตัดไปทาสีมาไปอย่างเงี้ยคันไปด้วย <laughs> ตัดไปด้วย
เอออันนี้เป็นงานธรรมชาติเป็นงานธรรมชาติ
ครับผมครับผมมันจะได้ตัดเร็วกว่าเก่าใช่ไหมโอ้สวยแล้วครับเนี่ยทรงนี้สวย
อ่าดูนะฮะ ทีนี้เรา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะฮะ เราดู
นี่ครับด้านหลังเอาดูด้านหลังนะครับ
ข้างหลังรองทรงต่ำดูนะฮะ นี่ เราก็ใช้เบอร์เบอร์หนึ่งอย่างเดียว รองทรงต่ำ อืม
อ่าลองทรงต่ำ
อืมดูนะฮะ
เก็บกับเก็บพามาเองแกเป็นต่อพามาเอง
รองทรงต่ำอืม อืมปึ๊บ
ไอ้เรื่องเดียวกันมันวันที่มา
อ่ะดูนะฮะรองทรงต่ำ
ลองทรงต่ำลองทรงต่ำ
ถ้ารองทรง รองทรงต่ำคือใต้ติ่งหู
ใต้ติ่งหูนะครับลองทรงต่ำ
ถ้ารองทรงกลางคือกึ่งกลางใบหู
โอเค
ถ้ารองทรงสูงคือเหนือริมใบหู ถ้าหวีรองอเมริกันก็เอาเบอร์สองไปเลย
อ๋อ <coughs> โอเคนี่ครับจำให้ได้นะครับเพื่อนๆจำให้ได้
ง่ายๆจำง่ายๆง่ายๆนิดเดียว
ง่ายๆไม่ได้ยากอะไร
ไม่ยากอะไรขอให้ใจกล้า
แต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ
ขอให้ใจกล้าอย่างเดียว
แล้วก็ไม่ยาก ใจกล้าหน้าด้านไหมครับ
ด่าง หน้าด้านด้วยด่างก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ใช่หัวเราหัวหุ่น
หน้าด้านด้วยนะ ใช่ <laughs> ด้านก็ไม่เป็นไรเอา
อันนี้เขามาจ้างตัดยี่สิบบาทนะครับเนี่ย
อ่าโอเค
เราตั้งใจทำให้เขาจริงๆอ่า
ตอนนี้เรามีอ่าเราขอค่าครูแค่นั้นนะครับตอนนี้ไม่ได้คิดเป็นค่าตัดค่าอะไรแล้วใครจะให้เยอะกว่านี้ก็มีวันนั้นฝรั่งมาเขาให้เป็นร้อยเลยนะครับผม
อ่ายี่สิบบาทอ่า ครับครับ ครับ ครับครับครับอันนั้นเป็นผล
เขาให้เป็นร้อยเลยครับ
ผลพลอยได้
เออก็คือใครอยากจะให้เท่าไหร่ก็ให้ได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับไม่ว่าไม่ว่าเราเพื่อประชาชน
เราไม่ได้เรียก
เราเพื่อประชาชน
เราไม่ได้เรียกค่าตัดค่าอะไรเป็นการยกครู
นี่เห็นไหมฮะรองทรงต่ำมันเป็นอย่างนี้ดูนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออก
ครับ อ่าโอเค
แล้วก็มาทำแนวเหมือนเราเขียนการ์ตูน
อ๋อทำแนวนะครับตอนนี้ทำแนว
เออพอ พอเราจะทำเส้นเราก็ต้องลากเส้นแล้วมันถึงจะรู้ว่ามันเป็นรองทรงต่ำ
ใช่ทำแนวแล้วตอน
ถ้าตอนที่ยังไม่ได้แนวมันก็ดูเหมือนยัง
ตอนนี้สี่นาทีสี่สิบหกนะครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะ
สี่นาทีสี่สิบหก
ตัดข้างบนอีกนิดนึงนะฮะ
โอเคมันมีแนวแล้วตอนนี้มีแนว
นี่มีแนวแล้วเห็นไหมฮะปึ๊บรองทรงต่ำ
ครับ
คว่ำหน้ามันลงคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนลงแล้วก็ดูแนวมัน
ครับ ครับ
ให้มันเสมอให้มันเท่ากัน
ครับ
สายตาเราก็รู้เนี่ย ทีนี้เราเสร็จแล้วก็หันมาดู
ครับ ครับ
ปึ๊บ หันหน้าแขกมาดู
เออรอเลยครับตอนนี้
เห็นไหมครับเมื่อกี้นี่ยังมาดูไม่ได้เลย
ครับ
ตอนนี้เป็นไงครับ
<laughs> ตอนนี้ดูได้แล้วตอนนี้เป็นพระเอกหนังได้ตอนนี้
เออเป็นพระเอกแล้วดูนะฮะ ตามแบบที่เขาถ่ายทำไป
ก็ขอบคุณช่างอ้อนนะครับแล้วก็ขอบคุณนายแบบด้วยนะครับนายแบบรูปหล่อนี่
ครับ ทีนี้เรามาดูเรามาดูด้านบนนิดนึง สมมุติว่าเขาบอกเอาข้างบนออกนิดนึงเราก็ใช้หวีใหญ่ตัวนี้
ครับ
เอามาคีบปุ๊บแล้วก็หวีอย่างนี้ปุ๊บใช้ปัตเตอร์เลียนตัดเลยปุ๊บ
อ๋ออ๋อ ออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะออกนิดนึง
ปุ๊บออกนิดนึง เพราะว่าเรานิดนึงเราก็ดูอย่างนี้ฮะเราก็
เราก็ดูดูให้
ทำมือตีช่องลมให้เขาว่าเท่ากันไหมอ่า
เป็นช่อเป็นอะไรอย่างนี้ขึ้นมากะเอาเนาะฮะนี่กะเอาคือการกะ
แล้วก็ดูเส้นด้วย กะเอากะเอาประมาณพอประมาณ
อืม
อย่างนี้นะฮะดู สายไฟมันไปติดอยู่ที่ขาเขา เราก็ต้องมีคึกคักนิดนึง
ครับ
ธรรมดาอืม
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
อืมปึ๊บ
ของจริงนะครับ ช่างอ้อนของจริงจะต้องถอดเสื้อตัดนะครับผม
ของจริงต้องถอดเสื้อตัดแล้วก็
ถอดเสื้อตัดถ้าใส่เสื้อตัดของปลอม
ถ้าถ้า ของปลอม
ของปลอม
แล้วก็ไม่พูดไม่ร้องเพลงก็ไม่ได้
ไม่พูดไม่ร้องเพลงก็ไม่ได้
เออร้องเพลงก็ร้องไม่เหมือนชาวบ้านเขา
แต่ถ้าคันมากๆก็ใช้ซีมาโอ้ไม่ใช่ซีมาใช้ขี้ผึ้งเบอร์ยี่แปดเนาะ อ่าแต่ตอนนี้ไม่มีเบอร์ยี่แปดไม่มีแล้วครับก็เป็นขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบเก้า
เออ เออเบอร์ยี่สิบเก้าใช้ได้เลย
เออใช้เบอร์ยี่สิบเก้าไปไม่เป็นไรนะ
ครับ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 
ไม่ใช่การโฆษณานะครับอันนี้ใครจะใช้ยี่แปดยี่สิบเก้าก็ใช้ไป ซีมาโลชั่นก็ใช้ไปครับแก้คันได้เหมือนกัน
อันนี้เป็นเป็นศิลป์อีกแบบหนึ่ง
เออศิลปะนะครับผมนี่เป็นงานศิลปะอีกแขนงหนึ่ง
อ่าดูนะฮะ ฮะ เอาออกอีกนิดนึงเขาสั่งให้เอาออกอีกนิดนึงแล้วก็
ออกอีกเออออกอีก ออกอีกนิดนึง
เอาออกให้มันหายหนาหมายความว่าถ้าเอาออกให้หายหนาเราก็เปลี่ยน
อ่า ซอยเอาเราซอยเอา
เอามาดูอย่างนี้นะฮะ
อืมเราต้องซอยนะครับผม
กรรไกรซอย
อ่ากรรไกรซอยนะครับ
ราคายี่สิบบาท
อ่ากรรไกรซอยไม่ต้องบอกราคาก็หรอกอาจจะเป็นราคาสองสามร้อยก็ได้เนี่ย
อันนั้นแล้วแต่ช่างจะซื้อนี่
เออแล้วแต่ช่าง
ซอยอย่างนี้
กรรไกรนี้ยี่สิบบาทซื้อไม่ได้หรอกอันนี้เป็นสแตนเลสแท้
ถูกเผาไฟ
ผมมองเห็นผมก็รู้แล้ว
ถูกเผาไฟมา
เออใช่
ให้มันแข็ง
อาจจะไปจับมือสองก็ได้จับมือสองมาแต่มันได้มายี่สิบบาท
อ่า ครับราคานั้นแหละครับ
เออทีนี้ก็จะ
อันนี้ซอยให้บางนะฮะ
ซอยให้บางนะครับซอยให้บางเออนั่นแหละลงตัวแล้วครับซอยให้บาง
ครับซอยให้บางถ้าชอบบาง
ถ้าชอบบาง ถ้าไปตัดมันก็จะต่ำลงเฉยๆ
มันจะสั้นมันจะสั้นไป
เออมันจะสั้นไปถ้าจะให้บางมันก็ต้องซอย
ครับ
อ่า
นี่ครับกี่นาทีมันเสร็จแล้วครับ
ตอนนี้เจ็ดนาทีสามสิบนะครับเจ็ดนาทีสามสิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทรงอะไรครับเขาเรียกทรงอะไรทรง
ดูทรงแล้วมันเสร็จแล้วครับมันเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย เปิดข้างหลังลองทรงต่ำ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์กันงาขอบคุณมากครับนายแบบสุดหล่อครับ
ครับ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 สวัสดีครับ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 
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับ